สวัสดีครับทุกคนมาพบกับนัทอีกแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับนัทก็จะมารีวิว อ่าเครื่องเป่าผม Dyson นะครับ อยากได้มาอยากได้น้องมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มีโอกาสนะครับ ได้ซื้อน้องมาใช้แล้วนะครับอยากจะบอกว่าดีใจมากๆเลยนะครับ ก็ มีสองรุ่นนะครับผมก็จะมีรุ่นรุ่นรุ่นก่อนหน้าแล้วก็รุ่นปัจจุบันนะครับ ก็จะประมาณว่านี่นะครับ ขอขออธิบายรุ่นรุ่นของของของ รุ่นรุ่นรุ่นก่อนหน้าก่อนนะครับ ก็นี่นะครับจะให้ดูกล่องกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ น้องเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูเขียวประมาณนี้นะครับ อยากให้ดูกล่องก่อนเดี๋ยวปิดฝาให้ดูนะครับ นี่ให้ดู นี่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแมนนวลนะครับ ก็จะ เราต้องปรับความเย็นความร้อนเองนี่นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ มีแถมหัวมาให้ ข้างในก็จะมีเป็นหัวแบบ คล้ายๆกันด้วยเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน หัวก็จะเป็นสองอันนี้นะครับ อันนึงก็จะเป็นสำหรับไว้จัดแต่งทรงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเป่าแบบทั่วๆไปอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะบอกว่ากล่องรุ่นเดิมสวยมาก เป็นผ้ากำมะหยี่ สวยนะครับ ไม่ต้องหาที่วางเลยก็ได้ ใช้กล่องเขาเลยเวลาเราพกไปต่างจังหวัดก็ได้ โอเคนะครับ ก็เดิม อันนี้ก็อ่ะมีหัว อีกอันหนึ่งเช่นเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวเป่าทั่วไปนะครับ แบบเจาะจงไม่ไม่ให้ลมมันกระจายมากนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ จะเอาตัวเครื่องน้องให้ดูอ่ะแป๊บนึงนะครับ นี่เหมือนกันเลย ก็จะส่วนตัวนี้จะเป็นสำหรับหวี ให้มันจัดจัดแต่งทรงนะครับ ทีเดียวไปเลย ที่สำคัญคือ แฟนใช้แล้วแฟนก็รู้สึกว่า ผมมันเรียบนะครับ ไม่ชี้ฟูได้ทั้งวันเลย ดีมากๆครับ เลยนะ เดี๋ยวขอ มาต่อกันเลยนะครับมันจะได้แกะน้องเลย นี่ก็แกะน้องแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นรุ่น ก่อนหน้านะครับ แล้วก็จะมีรุ่นใหม่ นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูเลย แต่แอบชอบนะครับ แอบชอบรุ่นเดิมนะ เพราะว่ารุ่นเดิมคือสีสวยมากนะ สีน้อง สีของน้องน่ารักมากๆเลยนะครับ เรามาลองเครื่องกันเลย นี่นะครับ สีชมพูหวานแหววมากๆเลย อืม อ๋อ อันนี้เป็นแบบนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ อืม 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 นี่นะครับ ก็เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะบอกนะครับ ระดับความเย็นแล้วก็ความร้อน เปิดปิดแล้วก็เราจะมีปุ่มที่ทำให้มัน เป่าและเย็นอัตโนมัติ แบบว่าถ้าเราต้องการลมเย็นนะครับ หมายถึงว่าชั่วขณะเวลาเราเซ็ตผมจะแต่งทรงผมอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเลือกระดับความร้อนก็คือเป็นปรับแบบเมนนวลนะครับ โอเค ก็ ลองดู เห็นเห็นเห็นเขาลองประมาณนี้ นี่มันร้อนไปขอปรับหน่อยนะครับ ลมก็แรงไป อืม ได้ไหมทุกคน ได้ไหมได้เหรอ เห็นเขาจัดแต่งเห็นเขาสอนด้วยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า โอเคไหมอ่ะ แต่ที่ไม่ไม่หัวเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่นะครับหลักๆจะชอบหัวนี้ครับหัวที่เอาไว้จัดแต่งทรงผม นี้นะครับแล้วก็ จัดแต่งได้ พอรู้สึกว่าลมมันมันถึงจุดที่เราต้องการแล้วก็ ร้านนะครับร้านทำผมเขาสอนสอนเซตผมมาด้วยนะครับ เห็นเห็นเห็นที่ร้านทำผมเขาใช้ ไดร์เป่าผมได Dyson ให้แล้วก็เลยแบบ เออรู้สึกว่าชอบนะครับก็เลยไป ตามน้องมานะครับ เลยเดี๋ยวขอเก็บน้องก่อนเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับเหมือนกันครับส่วน โอ้ยนี่นะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ มี ส่วนตัวใหม่ ตัวใหม่จะเป็นแม่แม่เหล็กดูดดูดดีมากนี่นะครับตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือมันจะโชว์แล้วก็ ให้เราเหมือนเห็นข้างในนะครับความเป็น เหมือนเขาจะจดจำ ว่ามันใกล้หนังศีรษะเราไหมนะครับแล้วก็ปรับความร้อนให้เราแบบอัตโนมัติ ใช่แต่ก็เราก็สามารถปิดระบบปิดระบบได้เหมือนกันนะครับ นี่อุปกรณ์ข้างในก็อุปกรณ์ที่แถมมาข้างในก็จะประมาณนี้เลยตามตามรูปนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ด้วยชอบที่สุดคือตัวนี้เหมือนกันครับเป็นอันดับสองรองจากตัวนี้อันนี้เอาไว้จัดแต่งทรงผมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่ไป ทำเกี่ยวกับเคมีมาหมายความว่าอย่างอย่างอย่างตัวนัดเองอะครับนัดทำ ไปทำให้ผมมันมีวอลลุ่มใช่ไหมครับแล้วเรากลัวว่าลอนมันจะหายเร็วเวลาเราเป่าเราก็จะไม่เป่าลมอุ่นลมร้อนโดยตรงก็จะใช้เป็นตัว ตัวหัวกระจายให้มันทั่วถึงแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ร้อนจนเกินไป มันจะทำให้ลอนให้ลอนที่ที่เราไปทำมามันยังอยู่ นี่นะครับอันนี้คือปรับปรับไว้ นะครับ ก็สามารถเป่าใกล้ๆได้เลยมันก็จะทั่วถึง หัวที่เป็นแบบอย่างนี้นะครับ โอเค เนี่ยครับเขาก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยครับ เดี๋ยวนะ โอเค โอ้ อันนี้เป็นหัวปกติ นี่นะครับถ้าเราเข้าออกสังเกตที่ไฟนะครับถ้ามันใกล้หนังศีรษะเราเกินไปมันก็จะปรับให้อัตโนมัติเราชอบมากๆเลยนะครับ เวลาอาบเวลาอาบน้ำเสร็จนะครับก็จะใช้ ตัวนี้เป่าก่อน นี่เห็นไหมครับไฟมันจะบอกเป็นสีๆเลยเห็นไหมครับอันนี้ก็ไป อะไรนะ นี่ คิดว่ายังไงกันบ้างครับ ก็ตื่นเต้นนะครับไม่รู้จะ รีวิวยังไงก็รีวิวแบบบ้านๆไปก่อนนะครับก็นี่เลยส่วนกล่องน้องก็เหมือนกันนะครับ นี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือถือถือให้ดูใกล้ๆนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ครับ นี่เดี๋ยวถอดถอดหัวน้องแป๊บนึง นี่ครับ หัวก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นสีแดงสตรอเบอรี่นะครับ น่ารักมากๆเลยแล้วก็มันมีความอัตโนมัตินะครับส่วนตัวก็ชอบชอบอันนี้ครับเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจต้องมานั่งปรับระดับความเย็นกับความอุ่นนะครับส่วนส่วนพี่นับนะครับพี่นับเขาชอบ เขาชอบตัวนี้ ครับผมนี่ เพราะว่าเขาชอบแบบแมนนวลหรือความร้อนคงที่อะไรของเขาประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนี่นะครับ เดี๋ยวส่วน ก็นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูไอหัวแถมของจริงก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่เลยก็ก็ตามภาพเลยนะครับก็จะได้มาประมาณนี้ เหมือนกันเลยยกเว้นตัวนี้นะครับ จะมีให้เฉพาะ รุ่นรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ตัวนี้ ครับแต่ก็มีขายแยกนะครับ ตัวนี้นะ โอเค ส่วนอันนี้ก็น่ารักตามของเขาเลยสีเป็นสีแบบนี้เลยครับพาสเทลน่ารักมากๆเลย โอเคครับ งั้นเดี๋ยว ยังไงก็ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับนัทก็ไม่ ไม่คือตื่นทั้งตื่นเต้นทั้งเขินด้วยครับใส่ชุดนอนอีกต่างหากก็อยากหลักๆก็อยากนี่แหละเออมันเป็น เราก็อยากอยากได้มาตั้งนานแล้วครับที่ผ่านมาก็ ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วก็แฟนด้วยครับยังไง สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณนะครับไว้โอกาสหน้า มีอะไรก็จะมารีวิวอีกนะครับเป็นพวกเครื่องสำอางเป็นตุ๊กตาอะไรพวกนี้นะครับ ของแบบไร้สาระอะไรพวกนี้ครับงั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย